ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน อันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยนะคะ วันที่ 12 เนาะ ลงช้ากันนิดนึงนะคะ พอดีว่า 2-3 วันนี้ติดธุระนิดหน่อยค่ะ โอเคค่ะ สถิติของวันเก่าๆก็ดีอยู่นะคะ วันที่ 10 ก็ได้กันอยู่เนาะ 05 5 มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นของวันที่ 10 เนาะ 11 ไม่ได้ให้ มาดูวันที่ 12 วันนี้นะคะ ก็ได้ไป 6 หรือ 5 นะคะ ตัวเน้นคือเน้น 6 นะคะทุกคน เมื่อวานออก 9 แต่ก็กลัวๆอยู่ว่า 3 จะมาเนาะ ก็ลองดูค่ะ สำหรับหลัก 6 ก็จะมี 61 นะคะ ตัวเจาะ แล้วก็ 62 65 67 แล้วก็ 68 ค่ะ นี่คือหลัก 6 นะคะ ทีนี้หลัก 5 ก็จะเป็น 50 52 53 56 แล้วก็ 58 ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคน <coughs> สำหรับวันที่ 12 ก็ลองเบาๆกันก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปแรกที่เจนิดลงของหลังจากที่หยุดไปเนาะ ก็ลองตามเบาๆกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ